สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปโดนเนาะจ้า Lady อีสานค่ะ and Baby อีสานเนาะจ้า ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องเป็น ThaiEsan นำเด้อจ้า เพราะว่าเปิดร้านอาหารเนาะ เป็นอันร้านอาหารขายตามตลาดนัดนี่แหละจ้า ชื่อว่าร้าน ThaiEsan เนาะจ้า มื้อนี้จ้า อันสิพามาเก็บบักพริก บักพริกจ้า บักพริกอยู่หลังบ้าน ปลูกไว้เนาะ อันนี่จ้า บักพริก <laughs> แม่นเบิดเด้อจ้า บักพริกเฮางามๆ สุกเบิดแล้วจ้า สิเก็บไว้ถ้ากินหน้าหนาวกับเก็บขายให้ลูกค้าเนาะจ้า นะจ้า ซุมนี้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วจ้า ก็สิเขียวๆ ซุมนี้เนาะจ้า ยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็ออกเหลืองๆ แหน่จักหน่อย มาจ้า เฮามาเก็บบักพริกนำกันเนาะ มื้อนี้เนาะ เฮาเก็บออกเนาะจ้า แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มันจั่งจะได้ติดหมากก่อนหน้าหนาวเนาะจ้า หนาวมาจั่งสิจับลูกทันหนาว คันบ่เก็บออกมันก็สิบ่งามไวจ้า มันสิบ่ติดหมากไว ไก่จ้า มาลักตอดกินใบบักพริก เดี๋ยวเราจะเก็บแค่บริเวณตรงนี้ก่อนเนาะจ้ะ คือสิเก็บบ่เบิดดอก แล้วก็ทางพุ้นก็เอาไว้ซะก่อน ตรงนี้จ้ะ ช่วงนี้เราเก็บไปแน่แล้วรอบนึงเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยมันก็จะเขียวๆ ออกลูกใหม่มา กำลังออกลูกออกดอกเต็มเลยจ้ะ ล็อตนี้เราเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางเนาะ เลยบ่ทันได้เอาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ก็จะเก็บหมากมันออกก่อน ไก่ ไก่จ้ะ ลักตอดกินใบบักพริกเฮาซาแซวเลย มันมักกิน ไก่มันมักกินผัก กินผักกินหญ้าจ้ะ ตรงนี้ก็ต้นพริกคือกันค่ะ เพิ่งจะย้ายออกจากแปลงอยู่ในดินเนาะจ้ะ สังเกตว่า <laughs> ช่วงล่างๆเนี่ยจ้ะ แถวๆเนี่ยข้างล่างเนี่ย ช่วงล่างๆ โดนไก่ตอดกินใบเบิดแล้วจ้ะ อ่ะจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเก็บพริกกันต่อค่ะ ไก่กะตอดกินใบพริกไปเรื่อย นี่จ้ะ บักพริกเฮา งามๆ เก็บต่อนะจ้ะ ขยับมาเก็บต่อ ไก่ก็มากินแต่ใบบักพริกคน อันหน้าจอจะเห็นแต่ของบ่เห็นนี่ค่ะ เห็นแต่บักพริกอะ <laughs> ว่าไป อันช่วงนี้ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้า สิเป็นช่วงนี้ก็ใกล้ประมาณว่าหน้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะ กะใบไม้กำลังเปลี่ยนสี อากาศก็กำลังเริ่มเย็น เฮากะสิเก็บบักพริกออกจากต้น แล้วก็บำรุงจ้า บำรุงบักพริก ให้มันจับดอกจับหน่วยล็อตใหม่เนาะ ก่อนที่จะเอาเข้ากรีนเฮาส์ ก่อนจะเอาเข้ากรีนเฮาส์ เพราะว่าอากาศมันหนาวติดลบเนาะจ้า ต้นบักพริกเฮาถ้าบ่เอาเข้ากรีนเฮาส์มันก็จะตาย เฮาเอาเข้ากรีนเฮาส์ จับดอกจับหมากน้อยๆแล้วก็เอาเข้ากรีนเฮาส์เลย เฮาก็จะมีบักพริกกินหน้าหนาวเนาะจ้า ถ้าเฮาบ่ฟ้าวเก็บ ฟ้าวบำรุงมัน มันจะบ่จับหมากจ้ะ มันจะเข้าหนาวปุ๊บ เฮายกเข้ากรีนเฮาส์ มันก็บ่มีหมาก มันก็บ่ได้กินหน้าหนาว แต่ว่าที่แน่ๆ เฮาก็บ่อึดดอกจ้า เพราะว่าล็อตทางข้างน่ะก็คือกำลังจับดอกจับหมากเต็มไปเลยจ้ะ เฮาบ่ได้อึดบักพริกกินหน้าหนาว เฮาก็มีบักพริกกิน ต้องขอโทษทีเนาะจ้า ช่วงนี้มันยุ่งหลายอย่างจ้า ยุ่งตั้งแต่ คือหายไปเป็นปี <laughs> หายไปเป็นปีอีหลี คลิปบางคลิปถ่ายไว้กะบ่มีเวลาได้โหลดขึ้นเนาะจ้า บ่ได้อัปโหลดขึ้น ก็เลยแบบยาวเลยจ้า หายไป หายจาก YouTube จากเฟซบุ๊กที่เฮาเฮ็ดวิดีโอนี่เนาะจ้า หายไปเป็น ใกล้จะครบปีแล้วเนาะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเนาะ ตั้งแต่เกิดเรื่องกับในครอบครัวน่ะจ้ะ เคยบอกว่าจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่ากะ มันก็ยังติดปัญหา ติดปัญหาเรื่องกฎหมายเนาะจ้ะ กะเลยยังบ่ทันเล่าให้ฟังได้ เอาไว้ให้มันจบเรื่องหลายๆ อย่างก่อนเนาะจ้า จั่งสิมาเล่าให้ฟังใหม่ จั่งสิเว้าให้ฟังว่าเกิดอิหยังจั่งใดขึ้น และตอนนี้อัปเดตชีวิตเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะจ้า กะคร่าวๆ ก็คือเกิดปัญหาของครอบครัวแหละจ้ะ กะได้แยกทางกันกับพ่อเด็กน้อย ขึ้นโรงขึ้นศาลกันไป ยังบ่ทันจบเรื่องจ้ะ ก็เลยบ่อยากเว้าอิหยังหลาย แล้วก็มายุ่งกับการทำธุรกิจส่วนโตเนาะ กะธุรกิจน้อยๆ นั่นล่ะ บ่แม่นหยังดอก กะผันโตไปจากขายผักอยู่ตลาดอย่างเดียวเนาะ ขายผักขายต้นไม้ กะไปเป็นเฮ็ดอาหารขายจ้ะ อยู่นี่การที่จะเฮ็ดอาหารขายก็ต้องมีไลเซนส์เนาะ หรือว่าเขาเอิ้นว่าใบอนุญาตจ้ะ กะกว่าจะเดินเรื่อง กว่าจะเฮ็ดเรื่องตรงนี้ผ่าน ด้วยความที่ภาษาเฮาก็บ่ค่อยแข็งแรง เฮาบ่ค่อยเก่งด้านภาษาปานใดเนาะจ้า กะพอเอาตัวรอดได้ แต่การที่สิ เวลาที่สิขึ้นโรงขึ้นศาล หรือว่าเวลาที่สิแบบติดต่อหน่วยงานราชการ มันต้องใช้ภาษาค่อนข้างจะเยอะกว่าปกติเฮาเนาะ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปแต่ละอย่างจ้า ค้นหาข้อมูลแหน่ ปรึกษาหมู่แหน่แหละ ได้บ้าง ข้อมูลบ้างนิดๆ หน่อยๆ แต่โดยหลักเลยก็หาข้อมูลด้วยตัวเองซะทั้งนั้นจ้ะ อยู่เมืองนอกเนาะ มันก็ต้องดิ้นรน บ่มีครอบครัวอยู่นี่ก็ต้องดิ้นรนกันไปเอง หาเงินหาทองเลี้ยงลูก กับภาระที่เฮาต้องยังรับผิดชอบอยู่ หาเงินให้แม่ใช้อยู่ทางบ้านนำจั่งซี้นะจ้ะ ก็ช่วงที่เกิดปัญหาก็บ่ค่อยได้ส่งให้เพิ่น กะกำลังดีขึ้นค่ะ เริ่มดีขึ้นจักหน่อย อาจจะบอกว่าเสียงคือเบาแท้ คลิปเสียงอาจจะเบาเด้อจ้า เพราะว่า วางโทรศัพท์ไว้ห่างเนาะ แล้วก็บ่ได้ตั้ง หาโกโปรบ่พ้อ ลูกเล่น ลูกเอาไปเล่น แล้วก็จักเอาไว้ไส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้ติดไมค์เนาะจ้า ลูกเอาไปเล่นอีกคือเก่าล่ะ เสียจักทางใดบุ บ่ทันได้หา มันเนื่องจากว่ามันขาดการเฮ็ดวิดีโอดนเนาะ อุปกรณ์มันก็อยู่คนละทิศ ลูกเอาไปใช้ ลูกเอาไปเล่น แล้วก็บ่เอากลับมาคืน หรือว่าคืนไว้หม่องใดบุ แม่บ่ทันได้หาจั่งซี้นะจ้า ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปหาอุปกรณ์ แล้วก็มาทำเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งกันจ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลาย บ่ทันได้อัปเดตอิหยังจ้า คลิปนี้ก็แค่มาทักทายกันนิดหน่อยเนาะจ้า แล้วก็มาเก็บบักพริกนี่ล่ะ หลักๆ <laughs> พามาเบิ่งบักพริกหลังสวนค่ะ ตรงมุมพู้นก็บักพริกย้ายกระถางบ่ทันแล้วก็หลายอยู่จ้า เดี๋ยวค่อยๆ เฮ็ดไป อาทิตย์นี้บ่ได้ไปขายอาหารจ้า ลูกติดโควิด ลูกสาวติดโควิด แต่ว่าดีแน่แม่กับน้องบ่ติดจ้า แล้วก็พากันแยกโต แยกโตให้เอื้อยเพิ่นอยู่ในห้อง ยามสิเข้าสิออกห้อง เข้าห้องน้ำจั่งซี้กะฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อเนาะจ้า อาหารไปส่งหน้าห้อง เวลาเพิ่นจะออกมาเพิ่นก็ใส่หน้ากาก กะผ่านมากะเกือบจะอาทิตย์แล้วล่ะจ้า มื้อนี้วันจันทร์เนาะ เพิ่นตรวจพ้อวันพุธ กะเกือบจะอาทิตย์ละ 5 มื้อละ แม่กับน้องก็ยังบ่ทันอันนี้จ้า ก็ยังรอดอยู่ บ่ติด ก็หวังว่าสิบ่ติดนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าบ่อยากกักตัวต่ออีกเนาะ มันก็ไปไสมาไสบ่ได้ ขาดรายได้พร้อมจ้า บ่ได้ไปตลาดก็ขาดรายได้เนาะ ค่ะ หลายเติบ มันโลกว่าแล้ว แค่นี้เนาะจ้า พริกของเฮามื้อนี้ เก็บแค่โซนนี้เนาะจ้า ฝั่งทางขวานี่บ่ทันได้เก็บ แล้วกะที่อยู่ในแปลงข้างบนบ่ทันได้เก็บ อยู่ข้างหลังนะจ้า เป็นหย่อมๆ อยู่นะ ก็บ่ทันได้เก็บเนาะ ค่ะ มื้อนี้เก็บส่ำนี้ก่อนจ้า ฟ้าฝนนะจ้า <laughs> ฟ้าครึ้มมาแล้ว กะมาเบิ่งเนาะจ้า เฮาได้หลายปานใดพริกเฮา อันตั้งปรับเข็มไปเลยเลข 0 ประมาณครึ่งกิโลเนาะจ้า ตีว่าน้ำหนักตะกร้า แต่อาจจะบ่ถึงเนาะ มันเอียง ตะกร้าเอียง ตั้งเลย อ่ะ นี่จ้ะ กะได้ประมาณ 2 กิโลกว่าๆ เนาะจ้ะ เกือบ 2 กิโลครึ่ง ประมาณนี้จ้า โอเค สำหรับมื้อนี้กะขอลากันไปก่อนเนาะจ้า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปหน้าอาจจะพาไปเก็บนะคะ บักเดื่อ นี่จ้า บักเดื่อฝรั่ง หลายหลายเต็มต้นเลยค่ะ หวานมากเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ